คือตลาดเราไปเพราะว่าเราไม่อยากให้คนอื่นซื้อของให้อะเรากลัวไม่ถูกใจ คะน้าต้องไปดูเองพริกเหลืองต้องไปดูเองหมูต้องไปเลือกเอง
วันนี้เอา20 โลนะ
คือต้องของต้องดีแพงพี่ไม่ว่านะ พี่ว่าต่างกันแท้รสชาติหลายๆร้านจะต่างกัน อย่างร้านของเราเนี่ยเวลาเราผัดเส้นใหญ่เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะ เส้นราดหน้าไม่มีซีอิ๊วดำ ลูกค้าชมว่าเส้นหอม รสชาติไม่เหมือนร้านอื่น หมูเราจะนุ่มไหมฮะ ก็คือเราต้องหมักค้างหลายๆวันเลยนะฮะไม่ใช่ว่าหมักแล้วทำเลยแม่เราหมักแล้วค้างเข้าตู้เย็นเลยฮะ หมูก็ต้องชิ้นใหญ่ถ้าไม่ใหญ่ไม่ใช่หมูราดหน้าร้านเปียนะฮะต้องขนาด4 นิ้ว คุณพ่อเป็นคนชอบชิ้นใหญ่ๆสมัยก่อนที่ทำอาหารทานอะไรต้องใหญ่ต้องใหญ่ แล้วก็ต้องดีด้วยนะต้องทำของดีพี่ก็แล่เองนะฮะชิ้นใหญ่มันเอ็นนี่ตัดทิ้งหมดเลย อยู่ที่เส้นใหญ่ด้วยนะเส้นใหญ่บางที่มันจะขาด ถ้าแป้งข้าวเจ้าเยอะมันจะไม่อร่อยมันต้องผสมแป้งข้าวเหนียวหน่อยฮะ เราจะมีซอสจะผัดเส้นใหญ่ ผสมน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสน้ำตาลเนี่ยอยู่ในข้างในหมดเลยแล้วเคี่ยวให้เดือด เวลาผัดเส้นใหญ่แล้วก็ผัดผัดแล้วก็ใส่น้ำผัดเส้นลงไปเลย แล้วก็น้ำของเราเต้าเจี้ยวเราจะทำเป็นสำเร็จไว้เลยเต้าเจี้ยวกับกระเทียมเราจะผัดรวมกันเลย แล้วก็พอเราทำน้ำเนี่ยทำราดหน้าเราจะใส่น้ำแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวใส่หมูแล้วไม่มีการปรุงเครื่องเพิ่มแล้วไม่มี รสชาติธรรมชาติบางคนไม่ปรุงนะฮะใส่พริกไทยนิดเดียวแล้วก็ทานเลยฮะเขาบอกอร่อยแค่นี้ก็พอแล้วฮะ พี่มีความสุขกับการทำอาหาร ลูกค้าเข้ามาคุยราดหน้าอร่อยนะอะไรเงี้ยเราก็สบายใจเราก็มีความสุขนะ ลูกค้ากินแล้วมีความสุขเราก็มีความสุข ถ้าเขาอยากจะขอข้าวเยอะให้เขาไปเลยนะฮะ พี่ขอข้าวเยอะนะได้น้อง ถ้าอยากได้เส้นเยอะบอกเลยฮะ เราก็ให้ฮะ มีความสุขมากอ่ะพูดจริงๆว่ามีความสุขมากที่เห็นลูกค้าเก่าๆมานะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะไม่มีอะไรนอกจากนี้ละ